สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสมยศฟาร์มคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้เตรียมส่งลูกนกนะครับเนาะลูกนกประมาณสามเดือนกว่า ครับผม ก็ ลูกนกสามเดือนกว่าก็ได้ส่งเลือด หรือส่ง ตัวอย่างผลเลือดตรวจเลือดนะครับผม ไปตรวจหาตัวเนาะพี่น้องก็ได้ นกตัวผู้ สองตัวตัวเมียสามครับผม ตอนแรกกะอีกตัวหนึ่งหันบ้านหูแล้วครับบ้านชัดเจนว่าซั่น แต่ว่าผลเลือดก็ออกมาแต่ว่าบ่ทันชัดเจนก็เลยตรวจใหม่ตัวหนึ่งครับผม อ่า ตรวจใหม่ตัวหนึ่งก็เลยรอวันจันทร์ว่าซั่นผลเลือดก็ออกมาเมื่อวานนี้ ครับ ขนาดตรวจเลือดคักๆก็ยังบ่ชัดเจนอยู่เนาะพี่น้องก็ยังได้ตรวจใหม่ครับผม อ่า ก็เลยได้ตัวผู้เป็นสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเมียสามครับส่งไปหาได้ตัวผู้สองตัวเมียสาม นะ ก็สิได้ส่งอาจารย์เพิ่นเนาะครับมื้อนี้ เมื่อวานนี้ก็ได้โทรบอกว่าอาจารย์มื้อนี้ส่งบ่ได้ได้รถเพิ่นบ่แล่นซั่นดอกครับผม ก็เลยนัดเป็นมื้อนี้เนาะครับเนาะก็สิได้เตรียมส่ง ก็เป็นเบอร์หนึ่งศูนย์ครับผมที่เป็นตัวผู้เนาะครับเนาะ ขนข้อออกใกล้จะเต็มเนาะพี่น้องเนาะ ลูกสามเดือนกว่าๆนี่แหละครับ เอาขึ้นกรงก็คือสิขันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ตัวที่ผมบ่ได้ตรวจเพศผมเอาออกมานั่นก็ เอาขึ้นกรงก็ขันสุดตัวแล้ว แต่บางตัวบางตัวก็สู้นกแล้ว นะครับเนาะคือตั้งเอาตัวขึ้นชาตินั่นก็สู้นกแล้วอ่า จัดไป เป็นสิหาพอแล้วที่นี่ อ๋อใส่ปลอกขาไว้อยู่ครับสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน นะ จัดไปพี่น้อง ครับพี่น้องก็ได้มาแล้วเนาะครับเนาะรีโฟเนาะครับเนาะ เบอร์ หนึ่งศูนย์ครับผม พร้อมที่จะเข้ากล้องแล้วพี่น้อง กล้องก็ เตรียมไว้แล้วเนาะครับ กล้องก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ไปเพชร ไปชัยภูมิครับผม ก็ได้ตรวจเพศเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเออเอาตัวนี้ก็ บ่มีปัญหาเนาะครับเรื่องเป็นนกผู้นกแม่เฮาบาดนี้ บ่ต้องไปรุ่นครับผม คือตรวจเพศให้เรียบร้อยเงินสองร้อยก็บ่แม่นว่าหลวงว่าหลายเนาะพี่น้องเนาะ กับ เฮาต้องมาถามมาค่อยหรือมานั่งรุ่นกันว่าผู้หรือแม่จังซี่ ตรวจซะผมว่า บ่ได้แพงเนาะครับเนาะสองตัวละสองร้อยค่าตรวจ อ่า ก็ตรวจให้มันชัดเจนไปเลยพี่น้องไม่ต้องบ่ต้องไปทาไปค่อย หรือต้องไปล่อเดาอีกเออต่อไป ไปกับขึ้นชาติเลยเด้อครับเด้อ เรียบร้อยเนาะครับเนาะลูกรีโฟครับผลข้อออกใกล้จะเต็มแล้วครับพี่น้องเนี่ย เอา กับฟองปลายเขียวรถกับสิมาแล้ว รถกับสิมามาแล้วโทษนัดกันแล้วเนาะครับเนาะประมาณเที่ยงๆอ่าจะสิมา ครับเรียบร้อยนะพี่น้องใส่กล่องไว้ อ่า ก็ เสียดายนะพี่น้องเสียดายงูกินเมื่อวานนี่ นกกำลังน่าฮักกำลังงาม นี่ เอาไปก็ขึ้นชานได้เด้ออาจารย์เด้อสำหรับนกกานะครับเนาะพร้อมขึ้นชานแล้ว ถ้าแยกออกกับขันแต่ละว่าผมผมไปได้แยกฟังเสียงเบิ่งจักเป็นเสียงใดนะครับเนาะแต่ว่าอ้ายเขาหันเป็นนกเสียงกลาง อ่า ตัว ขึ้นชานไว้หันก็ขันเสียงกลางเต็มแล้วครับมื้อนี้เริ่มเต็มแล้ว เอาดีตัว สู่นกแดแล้วครับผมนกน้อยเนาะครับเนาะนกตุนประมาณสี่เดือน จนข้อแปรเต็มมาแล้ว ก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะเออสำหรับอาจารย์ท่านใดที่อยากได้ สายตัวขึ้นชานหันมีตัวหนึ่งครับผมลูกของโฟโต้บวกแม่กัปตันน้อยนะครับเนาะ อ่า ก็ถือว่าเป็นนกขืนไว้อยู่ครับปากเบา ก็เหลือตรวจเพศไว้ตัวหนึ่ง ว่าตรวจเพศหาได้ตัวผู้สองตัวเมียสามอ่า ก็สิได้ ตรวจไว้แล้วพี่น้องที่ส่งไปตรวจอีกจักหาตัวอีกอยู่ครับผม เพื่อว่าอาจารย์ท่านใดมาตั้งคือบัได้ล่อนะครับเนาะก็คือตรวจไว้เลย ตรวจได้แล้วเป็นตัวเมียเขาก็เอาเขากรงง่ายไว้อ่า สำหรับท่านใดที่อยากได้นกแม่ไปเฮ็ดสายเนาะครับเนาะก็รุ่นรุ่นเดียวกันนี่ก็ตัวสองพันหาร่วมทรง พี่น้องอ่า มักพอใดแม่ใดได้เบิดครับผม แต่ว่าเป็นนกนุ่ม นกประมาณนี้ละ แต่ว่าถ้านกพร้อมผสมก็สามสิบห้าพี่น้องร่วมทรง พร้อมผสมเลยสุดนั่นนกประมาณเก้าเดือนขึ้น หรือปีกว่าครับ นกแม่ใหม่ อ่า บ้านเคย เลี้ยงลูกแต่ว่าอายุได้แล้ว เดินกันขึ้นห้างกลุ่มกลุ่มอยู่พี่น้องเนี่ย หาวดงดงอยู่ ได้ยินเสียงนกผูว่าได้ลงขยับปีกว่าปั๊บปั๊บเนี่ยกงร่วมเลยครับผมเออ หาวไรว่านกแม่เขาคู่กันก็มี <laughs> ครับเอาก็สิได้รอรถนะพี่น้องเนาะบ้านนี้ ก็ ขอบคุณขอบคุณอาจารย์ทางชัยภูมิหลายๆเนาะครับเนาะที่มาอุดหนุนซอยครับผม อ่าลูก ลีโฟครับ เออหลานลีโฟลูก ถือแล้วพี่น้องรีโฟนั่นแหละพอรีโฟ แต่ตัวแม่น่ะ เป็นคู่เกิดของโฟเค เออ ซื้อไก่เคียงกันหลายๆกันหลงๆลืมๆนะพี่น้องเนาะ เอาครับอันนี้ก็จะได้ล่อรถนะพี่น้องเนาะขอบคุณอาจารย์ทั้งชัยภูมิหลายหลายด้วยครับผม สวัสดีครับ
เดินทางชัยภูมิ
ชัยภูมิ แล้วผมโอนไหนแล้วพี่
ครับครับโอเคครับพี่
ครับผม
ยังไงก็ผมก็ไปทำเรื่องบ้านด้วยกันแหละครับ
ครับ ไปแล้วพี่น้อง เดินทางปลอดภัย